ก็วันนี้ BP Channel นะครับ มาเจอพี่แป๊ะนะครับ ใน งานสวดอภิธรรมภรรยาของคุณชัดชัยพหลแพทย์ ก็อยากจะถามพี่แป๊ะนะครับ เรื่องสมาคมฟุตบอลเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีก ซึ่งคุณแป้งนายกแป้งเนี่ยครับ ได้ ลิขสิทธิ์ 4 ปี 2,000 ล้านจาก AIS แล้วก็ JAS แล้วก็ GULF นะครับ พี่แป๊ะช่วยแนะพูดหน่อยครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วก็มันก็มีข่าวคราว หลายเรื่องหลายราวเหมือนกันที่ส่อว่าไทยลีก มีอุปสรรคนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการไป แยกไป ตั้งบริษัท ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของสมาคมฟุตบอล อย่างไรก็ตามก็ทราบว่าวันนี้มีการประชุมแล้วก็ได้รับ การ ยื่นข้อเสนอในเรื่องของการที่จะซื้อลิขสิทธิ์ไทยลีก จาก3หน่วยงานที่คุณฉ่อยได้กล่าวมาก็ผมว่า ถือเป็นเรื่องดีนะครับเพื่อจะทำให้ วงการฟุตบอลของไทยลีกที่จริงๆแล้ว ก็ประสบปัญหายุ่งยากอยู่มากมายในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานี้ให้ลุล่วงกันไป ก็ ถือว่าเป็นการพลิกฟื้นวงการฟุตบอลของไทยลีก จริงๆก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรามีสปอนเซอร์หรือมีผู้สนับสนุนเข้ามา แล้วการบริหารจัดการของทางสมาคม จัดการให้เป็นธรรมาภิบาลให้เกิดความโปร่งใสนี่ ก็จะได้รับการยอมรับจากแฟนฟุตบอลแล้วก็จะทำให้ฟุตบอลไทยลีกหรือฟุตบอลอาชีพเมืองไทยนั้นกลับเข้ามาสู่วงโคจรของการที่จะได้จะพัฒนาไป เจริญรุ่งเรืองเหมือนทัดเทียมกับนานาประเทศนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แป๊ะมากครับ ขอบคุณมากครับพี่แป๊ะครับ ครับ